สวัสดีค่ะนางสาวสุภัสรา ลำศรีรัตน์วันนี้นะคะจะมาพูดถึงการศึกษาสถานการณ์และอิทธิพลของการจราจรต่อระดับมลสารในบรรยากาศและระดับเสียงในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ หัวข้อการนำเสนอของเรานะคะจะมีความเป็นมาจุดมุ่งหมายขอบเขตวิธีการดำเนินงานและการสรุปผลค่ะความสำคัญและที่มาของปัญหานะคะเพื่อประเมินอิทธิพลที่มีระดับเสียงในสิบพื้นที่การศึกษาในตัวเขตพิษณุโลกสองสถานการณ์ในช่วงการจราจรที่บางเบาและหนาแน่น ระดับเสี่ยงที่มีการรบกวนปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในช่วงเวลาเดียวกันค่ะ จำนวนอ่ารถเก๋งนะคะเป็นยานพาหนะที่มีจำนวนสูงที่การจราจรหนาแน่นทางสถิติ สิบ พื้นที่นะคะก็คือรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็รถยนต์ส่วนบุคคล ระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะในช่วงการจราจรเบาบางและหนาแน่นมีค่าค่อนข้างที่จะสูงเลยค่ะ การเพิ่มจำนวนยานพาหนะนะคะมี สาม ประเภทก็คือรถเก๋งรถกระบะและรถตู้นะคะพบว่าระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เฉลี่ยในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย มีค่าค่อนข้างที่จะสูง รถมอเตอร์ไซค์ที่มีการใช้น้ำมันเบนซินและการปล่อยก๊าซ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมากกว่ารถยนต์ที่นั่งส่วนบุคคลทั้งหมดในการใช้น้ำมันเบนซินและน้ำมันดีเซลค่ะ เมืองพิษณุโลกนะคะมีปริมาณลดระดับเสี่ยงที่มีความเข้มข้นอย่างมากนะคะในการคาร์บอนไดออกไซด์และการปล่อย พี เอ็ม นะคะจากการจราจรทางถนนเนี่ยมีปัญหาที่น่ากังวลอย่างมากๆเลยค่ะ จุดมุ่งหมายของการศึกษานะคะเราจะเพื่อศึกษาสถานการณ์การจราจรศึกษาระดับมลสารประเภทคาร์บอนไดออกไซด์ศึกษาระดับเสียงศึกษาระดับความสัมพันธ์ปัจจัยด้านคุณภาพและอิทธิพลสภาพการจราจรในปัจจัยมลสารในชั้นบรรยากาศในพื้นที่ค่ะ ขอบเขตงานวิจัยของเรานะคะจะมีขอบเขตพื้นที่คือเส้นทางถนนสายหลักห้าแยกสำคัญสายรองสำคัญพื้นที่ควบคุมของเรานะคะจะเป็นพื้นที่ที่มีความอ่อนไหวเช่นสวนสาธารณะหรือวัดนั่นเองค่ะการประเมินการปล่อยมลสารในชั้นบรรยากาศจากยานพาหนะนะคะใช้ค่าสัมประสิทธิ์การปล่อยมลสารอ้างอิงจากผลการศึกษาโดยกองวิเคราะห์คุณภาพกรมควบคุมมลพิษ วิเคราะห์ร่วมกับชนิดของน้ำมันเชื้อเพลิงความเร็วการขับขี่และระยะทางคำนวณกับ พี เอ็ม สองจุดห้า ที เอส พี เอ็ม และก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ค่ะ เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ พื้นที่ในเมืองใหญ่นะคะมีการจราจรหนาแน่นส่งผลให้เกิดการมลพิษก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เสี่ยงที่กระทบต่อคุณภาพชีวิตวิทยานิพนธ์นี้นะคะจะมุ่งเน้นนะคะศึกษาความสัมพันธ์ระดับการจราจรการระบายมลสารระดับเสียงในจังหวัดพิษณุโลกสนับสนุนสมมติฐานในการวิเคราะห์ช่วยวางแผนการจราจรที่ดีในอนาคตนะคะข้อมูลในการศึกษาการจราจรปัจจุบันนะคะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากโดยเฉพาะการเศรษฐกิจและการขนส่ง มลพิษจากเสียงนะคะหรือการจราจรเนี่ยจะเพิ่มขึ้นส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิตของประชาชนเขตจราจรนะคะทำให้เกิดปัญหานะคะที่มีการรถติดและมลภาวะทางเสียงมลภาวะทางอากาศส่งผลกระทบต่อคุณภาพทางร่างกายและจิตใจ นะคะ แล้วก็ การเกิดเสียชีวิตก่อนวัยอันควรที่มาจากการขับขี่ที่มีความเร็วนะคะทำให้มีการพัฒนาช่องทางการจราจร การประเมินจำนวนยานพาหนะตามกฎมาตรการอย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ปัญหาของการจราจรในเขตเมืองนะคะ ซึ่งจะมีความล่าช้าในการเดินทางปัญหามลพิษ แล้วก็อุบัติเหตุค่ะ ดังนั้นนะคะ เราไม่ควรมุ่งเน้นมุ่งเน้นเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ เราควรที่จะมองทั้งหมดนะคะ การวิเคราะห์สภาพการจราจรนะคะ การจราจรที่มีความหนาแน่นเนี่ยมีปัญหาทั่วโลกโดยเฉพาะที่ประเทศอินเดียนะคะ ประเทศไทยก็จะเป็นเหมือนกันค่ะ เพราะว่ามีการเติบโตทางเศรษฐกิจและมีการใช้จำนวนยานพาหนะที่มากขึ้น การติดขัดการจราจรและมลพิษทางเสียงทางอากาศนะคะ กรมทางหลวงนะคะ ได้ประเมินสภาพการจราจรในช่วงเร่งด่วนด้วยเทคนิค วี หา ซี และ พี ซี ยู การวางแผนการจัดการการจราจรอย่างมีประสิทธิภาพ สามารถสร้างแบบจำลองที่ช่วยในการวางแผนและการออกแบบการจราจรในอนาคตได้ค่ะ การปล่อยสาร ซี โอ ทู และการ การปล่อยสาร ซี โอ ทู นะคะ เป็นปัญหาสำคัญในเมืองใหญ่เลยค่ะ ในการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์คิดเป็น สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย การปล่อยก๊าซทั่วโลกในเมืองใหญ่ ห้าสิบ แห่งเนี่ยจากกำเนิด มลพิษหลักคือจากท่อไอเสียรถยนต์นะคะ มลพิษการจราจรในเขตเมืองก่อให้เกิด พี เอ็ม สองจุดห้า มีผลเสียต่อคุณภาพ ของคนในประเทศนะคะ คือฝนกรดและภาวะโลกร้อนนะคะ โดยเฉพาะการเผาไหม้ในเครื่องยนต์ที่มีความไม่สมบูรณ์ ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจในช่วง สามสิบ ปีที่ผ่านมานะคะ มีมาตราควบคุมที่เข้มงวด เพื่อลดฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ที่มาจากการเผาไหม้จากขนส่งทางบก ในระหว่างปี สองพันสาม ถึง สองพันสิบหก นะคะ สภาวะโลกร้อนเกิดการสะสมก๊าซเรือนกระจก โดยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะ มาจากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิงของฟอสซิล ของภาคขนส่งประมาณ หนึ่งในห้า ทั้งหมดของทั่วโลก การปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากภาคขนส่ง มีลดลง เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามาจากโควิด สิบเก้า โดยมีสัดส่วนรวมถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น้ำมันสำเร็จรูปนะคะ เป็นแหล่งการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงสุด สามสิบเจ็ด และลดลง ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนค่ะ เมื่อมีการจราจรที่หนาแน่นนะคะ จะส่งผลการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์รวมถึงการใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลที่เพิ่มขึ้น จะส่งผลกระทบต่อสมดุลก๊าซเรือนกระจกค่ะ เอกสารและงานที่เกี่ยวข้องอันนี้นะคะ จะเป็นพื้นฐานและการกำเนิดฝุ่นนะคะ ซึ่งจะมีฝุ่นละอองนะคะ จะมีลักษณะสองอย่างก็คือทางกายภาพและทางเคมีค่ะ สุขภาพของประชาชนนะคะ มาจากสุขมาจากสภาพของมลพิษก็คือมรสุมความกดอากาศอุณหภูมินะคะ เราต้องวางแผนควบคุมที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่า สถานการณ์การปัญหาฝุ่นของ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะ จะมีเล็กกว่าเส้นผม ยี่สิบห้า เท่า สามารถเข้าสู่ทางเดินหายใจและเลือด ซึ่งนำสารอันตรายนะคะ เข้าสู่ ร่างกายของเราได้นะคะ ดังนั้นเราต้องติดตามเพื่อระวังระดับฝุ่นนะคะ มลพิษทางเสียงนะคะ เสียงที่ดังเกินไปนะคะ จะก่อให้เกิดความรำคาญ แล้วก็ผลเสียต่อสุขภาพของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจหรือความเครียดนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ถ้าเป็นเสียงจากรถยนต์นะคะ ควรไม่ควรเกิน ยี่สิบเจ็ด เดซิเบลนะคะ แหล่งกำเนิดเสียงจากขนส่งทางบกนะคะ ซึ่งรถบรรทุกเนี่ยมี เสียงที่แบบรบกวนมากกว่ารถขนาดเล็กแน่นอนนะคะ เสียงจากการจราจรบนท้องถนนท่อไอเสียต่างๆมลพิษทางเสียงในประเทศไทยนะคะ มีปัญหาอย่างมากโดยเฉพาะพื้นที่การจราจรที่มีการจราจรที่หนาแน่นนะคะ เกิน เจ็ดสิบ เดซิเบลนะคะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ฝุ่นละอองขนาด พี เอ็ม สองจุดห้า ในพื้นที่เขตจราจร พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะผลส่งผลกระทบต่อสุขภาพประชาชน ในเขตการจราจรที่มีการรบกวนเกิน ห้าสิบห้า เดซิเบล มลพิษทางอากาศเกิดจากการจราจรติดขัดการปล่อยก๊าซอันตราย มลพิษทางเสียงการจำกัด จำนวนยานพาหนะตรวจสอบเสียงของรถยนต์ งานวิจัยนี้นะคะ เกี่ยวข้องกับมลพิษทางอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า และเสียงการจราจรในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ เราจะวิเคราะห์ข้อมูลในวิงานวิจัยในประเทศญี่ปุ่น ประเทศอินเดีย ในประเทศนิวยอร์กนะคะ ซึ่งพบว่า พี เอ็ม สองจุดห้า มีความเชื่อมโยงกับการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั่วไปในพิษณุโลกนะคะ คุณภาพอากาศ คุณภาพอากาศและเสียงเนี่ย มันเกินมาตรฐานโดยเฉพาะบริเวณที่มีการจราจรหนาแน่นทำให้เกินทำให้นะคะเกิดศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างการจราจรและมลพิษนำไปสู่การพัฒนาและลดปัญหามลพิษในอนาคตได้นะคะ วิธีการดำเนินงานวิจัยนะคะเราต้องกำหนดการเก็บตัวอย่างนะคะ ซึ่งเก็บตัวอย่างสภาพการจราจรนะคะ มีเพื่อประเมินอัตราการระบายมลสารในอากาศ คือพื้นที่เส้นทางถนนสายหลักของตัวเมืองพิษณุโลก พื้นที่สี่แยกนะคะ พื้นที่ถนนสายรอง พื้นที่อ่อนไหวนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นแผนที่แสดงตัวเมืองของพิษณุโลกนะคะ ด้านซ้ายตารางด้านซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็นพื้นที่ศึกษาชื่อและแสดงแทนพื้นที่รวมทั้งจำนวนช่องทางการจราจรในแต่ละพื้นที่ ด้านขวามือนี้นะคะ จะเป็นแผนที่แสดงพื้นที่เก็บตัวอย่าง สี่ ประเภทถนนจำนวน สิบ พื้นที่ค่ะ ซ้ายมือนี้นะคะ จะเป็นการสุ่มเลือกพื้นที่ตัวอย่างในช่วงเวลาราชการ ขวามือนี้เนี่ยจะเป็นตารางในช่วงเวลาราชการ หนึ่ง ชั่วโมง เพื่อเก็บตัวอย่าง สิบ พื้นที่วิจัย การศึกษาและวิเคราะห์ระดับเสียงนะคะ เราต้องใช้เครื่องมือวิเคราะห์ระดับเสียงคือ เอส ที หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ เพื่อวัดระดับเสียงนะคะ ดังนั้นต้องมีขาตั้งตลับเมตรนาฬิกาจับเวลาและอุปกรณ์สำหรับจดบันทึกแบบฟอร์ม ด้านขวามือนี้จะเป็นวิธีการติดตั้งเครื่องมือวัดระดับเสียงค่ะ ซ้ายมือนี้นะคะจะเป็นวัดระดับอุณหภูมิและความชื้น ส่วนขวามือนี้จะวัดระดับความเร็วลมในชั้นบรรยากาศค่ะ การศึกษาการวิเคราะห์ระดับเสียงนะคะ การสำรวจเบื้องต้นของเรานะคะ เราจะสำรวจสำรวจถนนสายหลักและถนนสายรอง นะคะ ดังนั้นนะคะเราต้องเลือกจุดว่ามีชุมชนไหนนะคะ ได้รับเอ่อการรบกวนจากเสียงนะคะ พอเราเลือกได้แล้วเราเลือกจุดที่เหมาะสมในการจัดวาง ดังนั้นนะคะ เราต้องเตรียมเครื่องมือเสียงให้เรียบร้อย แล้วก็ตรวจสอบว่าน้องนะคะใช้ได้หรือไม่ แล้วก็เริ่มการติดตั้งให้ห่างจากกำแพง สามจุดห้า เมตร สูงจากพื้นที่ หนึ่งจุดสาม ถึง หนึ่งจุดห้า เมตร จากนั้นนะคะ ให้หันไมโครโฟนไปในทิศทางของการจราจรที่ไม่มีทางเดินเท้าค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นแผนผังแสดงกรอบการศึกษาและการวิเคราะห์ระดับเสียงใน สิบ พื้นที่ถนน ผลการวิจัยของเรานะคะ อันนี้จะเป็นระดับเสียงพื้นฐาน ห้า นาทีและระดับเสียงเปอร์เซ็นต์ไทที่ เก้าสิบ ช่วงการจราจรเบาบาง อันนี้นะคะจะเปรียบเทียบ สถานการณ์ถึงแม้ว่าประเทศไทยนะคะ จะไม่ได้มีมาตรฐานการระดับเสียงในเวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ แต่การศึกษานะคะเราพบว่าเสียงเนี่ยมันเกินค่าที่เราระบุไว้ ผลจากการศึกษานะคะในพื้นที่พื้นที่การจราจรมีระดับเสียงที่เกินค่ามาตรฐาน หนึ่ง ชั่วโมงค่ะ จี ดี จี นะคะให้ลดระดับเสียงนะคะ ทั้งเวลากลางวันและกลางคืนสูงที่สูงกว่าระดับ ห้าสิบสาม เดซิเบลนะคะ ปัจจัยทางด้านกายภาพนะคะ ค่าระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ช่วงการจราจรเบาๆและการจราจรหนาแน่นเนี่ยความเข้มข้นริมถนนที่ระดับ หนึ่งจุดห้า เมตร ส่วนเบาบางและหนาแน่นนะคะ อยู่ในเปรียบเทียบกับค่าคาร์บอนไดออกไซด์ในพื้นที่โล่งภายนอกอาคาร การจราจรเบาบางมีระดับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ไม่ควรเกิน สี่ร้อยห้าสิบ และ ไม่ควรเกิน สี่ร้อยหกสิบ จากทุกพื้นที่นะคะ มีค่าเกิน สี่ร้อย อันนี้นะคะจะเป็นระดับคาร์บอนไดออกไซด์ช่วงการจราจรเบาบางและการจราจรหนาแน่นใน สิบ พื้นที่ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นระดับอุณหภูมิ ส่วนอันนี้จะเป็นระดับความชื้นของการจราจรเบาการจราจรเบาบางนะคะ อันนี้จะเป็นระดับความเร็วลม ส่วนด้านซ้ายมือนี้นะคะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง พี ซี ยู ของรถแยกประเภทกับค่าระดับความเข้มข้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ในชั้นบรรยากาศค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง total พี ซี ยู รวมทุกชนิดของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ อันนี้จะเป็นของช่วงการจราจรเบาบางนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นการจราจรที่มีความหนาแน่น อันนี้นะคะจะเป็นการระบายมลสาร พี เอ็ม สองจุดห้า ซัลเฟอร์จากยานพาหนะประเภทรถจักรยานยนต์และสามล้อทั้ง สิบ พื้นที่ค่ะ การระบายมวลสารนะคะ การระบายมวลสารประเภท พี เอ็ม สองจุดห้า จากยานพาหนะครั้งนี้นะคะ เราพบว่า รถเก๋งนะคะ และรถจักรยานยนต์เนี่ยที่ใช้น้ำมันเบนซินและดีเซล ช่วงการจราจรเบาบางมีอัตรามลสารสูงสุดถึง สิบสามจุดหกสี่ และ เก้าจุดห้าห้า ช่วงที่หนาแน่นนะคะ การใช้น้ำมันเบนซินและดีเซลนะคะ มีอัตราสูงสุดอยู่ที่ สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง และ สิบสองจุดหกหนึ่ง ค่ะ การระบายมวลสาร พี เอ็ม สองจุดห้า จากยานพาหนะประเภทรถจักรยานยนต์ การใช้น้ำมันประเภทดีเซลนะคะ มีอัตราสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดจุดห้าหก ในช่วงการจราจรหนาแน่นนะคะ ใช้น้ำมัน เบนซินนะคะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสามสาม ค่ะ สรุปผลการวิจัยนี้นะคะ ค่าอัตรามวลสารจากรถยนต์ที่มีที่นั่งขนาดเล็กและใช้น้ำมันเบนซินนะคะ รถบรรทุกขนาดเล็กที่ใช้น้ำมันดีเซล ศึกษาเฉพาะก๊าซก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซคาร์บอน ก๊าซคาร์บอนมอนอกไซด์ก๊าซไนโตรเจนนะคะก็ศึกษาพบว่ารถที่มีอายุการใช้งานมากนะคะ จะมีการปล่อยก๊าซมลพิษ อย่าง การปล่อยก๊าซมลพิษในพื้นที่การจราจรติดขัดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ก๊าซไนโตรเจนและก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์และปล่อยสารที่สูงสุดมาจากรถที่นั่งขนาดเล็กยานพาหนะที่ใช้ทางพิเศษนะคะจะลดการปล่อยก๊าซได้ถึง ยี่สิบห้า-สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เพราะว่าทำความเร็วได้อย่างมีประสิทธิภาพไม่มี การจราจรแบบ stop and go นะคะ เมื่อคำนวณค่าใช้จ่ายในการกำจัดมลพิษแล้วเนี่ย การใช้ทางด่วนนะคะหรือใช้ทางพิเศษเนี่ย ค่าใช้จ่ายในการกำจัดมลพิษนะคะ จะ อยู่ที่ สองจุดแปดสาม บาทต่อกิโลเมตรต่อคันค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ ในการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ อยากให้ศึกษาปัจจัยด้านอื่นๆมากขึ้น แล้วก็เก็บตัวอย่างนะคะ การระบายมลสารชนิด พี เอ็ม สองจุดห้า และระบายมลสาร ที เอส ที ในพื้นที่จริงนะคะ นำไปใช้ประโยชน์ต่อนะคะ เพื่อนำไปต่อยอดแนวทางในการสร้างกำแพงกั้นเสียงด้วยต้นไม้ ปรับปรุงรถสาธารณะ และก็สามารถนำข้อมูลวิจัยนี้ไปต่อยอดในอนาคตได้ค่ะ